วันนี้เสนอการทำ วิธีทำผ้าใบนะครับผ้าใบสลับสีนะครับ นี่กว่าจะได้มาเป็นผืนแบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกเราต้องตัดผ้ามาก่อนครับ หรือว่าก่อนนั้นก็ต้องสั่งซื้อผ้ามาก่อนนะครับ ก่อนที่จะสั่งซื้อผ้าต้องสั่งมาจากโรงงานอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องลึกขนาดนั้นนะครับ จากนั้นเราก็นำมาตัดนะครับ ผ้าจะมาเป็นม้วนแบบนั้นนะครับแน่ นำมาแบ่ง ตามที่เราอยากจะได้ครับ เนี่ย ลายนี้อยู่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ต่อลายต่อลายเนี่ยเราก็มาแบ่งฉีกฉีกฉีกแบ่ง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 ครับ จนกว่าจะได้ไซส์ที่เราอยากจะได้ครับ ตัวนี้ขนาด2 คูณเมตรนะครับ ราคาก็1,000 บาทครับ มีตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ต้องแบ่งมารีดต่อมันถึงจะได้ลายแบบนี้นะครับ เนี่ยช่างกำลังแบ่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 งมาอยู่ครับ แต่ละช่องแต่ละลายครับ กระบวนการผลิตมันยากนะครับท่านผู้ชม ต้องถือว่ายากมากผ้าใบจะไม่มาเป็นลายแบบนั้นเลยนะครับ จะไม่มีนะครับ ไม่ว่าสีไหนยี่ห้อไหนนะครับ ยกเว้นเป็นผ้าใบซันเบล่าหรือว่าเป็นผ้ายางที่ปูโต๊ะนะครับ พวกนั้นจะเป็นลายมาสำเร็จรูป ถ้าเป็นผ้าใบจริง ๆ แล้วมันจะมาเป็นสีครับ สีแบบนี้เลย แล้วเราค่อยมาแบ่งสลับกันครับ นี่สลับเขียวกับเหลืองนะครับ โอ้เหลืองเขียวครับ ไม่ใช่เขียวเหลืองนะครับ เป็นเหลืองเขียวนะครับ